สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาชมรถใช้ส่วนตัวของผมเองนะครับคือซื้อมาต้องนานแล้วแต่ไม่ได้มีเวลาได้ใช้ก็คือ เอาไปขายดีกว่าวันนี้เราจะมา พามาดู Jeep Cherokee คันนี้นะครับเลขไมล์อ่ะแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเผื่อใครสนใจนะครับลองมาชมเลยใครหารถที่สวยๆบางๆแห้งๆเดิมๆอยู่ลองมาชมคันนี้เลยนะครับผมตั้งอยู่ที่ 290,000 นะ 290,000 ใครว่าแพงก็ผ่านไปแต่สำหรับคนที่หารถเดิมๆแห้งๆและเข้าใจคำว่า 80,000 โลนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยแต่งไม่เคยลุยจอดอย่างเดียวเลยนะครับสภาพแจ่มมากเลยลองมาชมได้เลยนะครับสำหรับ Jeep Cherokee คันนี้นะครับก็จะเดิมๆเลยนะฮะสีสันเดิมหมดเลยตัวนี้สีสันเดิมตัวนี้จะมีรอยบุบนิดนึงเราก็เคาะเอานะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีเดิมๆเลยนะครับดูใต้ท้องดิใต้ท้องนี่ไม่มีพ่นสีดำอันนี้สีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมโรงงานนะไอ้พวกบันไดข้างกันชนหน้ากันชนหลังหรือว่าไอ้ตัวที่ใส่ยางอะไหล่นะครับมีนะใครอยากได้หรือว่า ไม่ชอบทรงนี้ของเรามีให้ด้วยนะมาดูภายในนะดูภายในสิครับภายในนี่ฟูๆเลยฟูๆใหม่ๆเลยนะครับสำหรับรถปี 97 นะผมว่าโอเคมากๆเลยนะรถกี่ปีแล้วอ่ะประมาณ 28 ปีเหรอนะครับนี่ซอกๆเดิมหมดเลยทุกอย่างจะเดิมๆหมดเลยเนี่ยสำหรับใครหาอยู่หรือว่าใครหารถรุ่นนี้ที่แบบชอบรถสวยๆแห้งๆนะพี่ดูนะทุกอย่างจะใหม่มากนะครับใหม่มากเลยการเวลาทำให้เบาะแตกแต่เราเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะหนังแท้มาให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเบาะหนังธรรมดาธรรมดานะอันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะครับใครมาดูตัวจริงนะและอยากดูใต้ท้องเดี๋ยวพาไปดูขึ้นหอยให้ดูเลยว่าใต้ท้องอ่ะแจ่มขนาดไหนไม่เคยพ่นกันสนิมด้วยนะครับนี่ซอกเซิร์กเดิมหมดเลยนะครับซอกเดิมหมดเลยนะครับสำหรับรถวิ่ง 80,000 โลนะครับรถปีขนาดนี้นะอุปกรณ์ครบครันใช้ได้หมดเลยนะภายในนี่ปุ่มอุปกรณ์ใช้ได้หมดเลยวิทยุใช้ได้หมดเลยเรื่องไมค์นี่สำคัญมากเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังดีกว่า นี่เครื่องเข้าใจคำว่าเครื่อง 80,000 โลไหม 80,000 โลแห้งๆอ่ะครับแล้วรถจอดซะส่วนใหญ่ มาชมห้องเครื่องกันก่อนนะนี่โอ๊ยห้องเครื่องนี่อย่างสวยนะ ห้องเครื่องอย่างสวยเลยนะครับ สวยมากเลยเดิมๆเลยเครื่องเดินเรียบๆนิ่มๆเลยนะครับสำหรับรถเครื่อง 4,000 นะเสียงมันเป็น 4,000 สูบเรียงนะครับเสียงของเขานี่จะนุ่มมากเลยนะครับนุ่มมาก นะ ผมเบิ้ลเครื่องนะแต่รถนี่สั่นเลย รถจะกระโจนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ เครื่องช่วงล่าง rack พวงมาลัยพวกพูต่างๆ ผมเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับทำอย่างดีอะทำกลับไปใช้เองแหละ ทีแรกก็คืออยากได้รุ่นนี้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะ แต่เรายังไม่เจอคันที่ใช่ ตอนนั้นก็ยังไม่มีตังค์พอมีตังค์ก็ไม่มีคันที่ใช่ พอเจอคันที่ใช่ ไม่มีเวลาใช้ก็คือเป็นคุณค่าทางใจเลขทะเบียนไม่ให้นะ เลขทะเบียนนี่ปีเกิดผม อันนี้นะ ผมไปเบิกมาเขาบอกว่าผืนสุดท้ายเลย ไม่รู้นะ ว่าคนขายเขาโกหกหรือเปล่า เขาบอกผืนสุดท้ายเลยเนี่ยผ้าแท้นะ คือผ้าแท้ผืนสุดท้ายเลยนะครับ นี่ต้องวางอย่างนี้นะ อย่าไปกดเดี๋ยวมันจะบุบนะครับ ใครหาอยู่ลองมาชมนะ ลองมาชมเล่นๆก็ได้ ไม่ต้องซื้อ ลองมาดมว่ามันสวยจริงหรือเปล่านะครับสำหรับ Jeep Cherokee คันนี้โอเคมากๆนะครับ